ถ้าช่วงนี้คุณต้อง work from home แล้วมีอาการปวดหลัง ปวดไหล่ หลังค่อม หากปล่อยอาการเหล่านี้ไว้นานๆ อาจจะเกิดปัญหาเรื้อรังได้ ผมขอแนะนำเสื้อพยุงหลังยี่ห้อ Healthy Plus เสื้อพยุงหลังที่ออกแบบมาสำหรับชีวิตประจำวัน ช่วยปรับสรีระของคุณทันทีที่ใส่ ออกแบบมาให้ใส่ได้ทั้งวัน สามารถใส่เดิน ใส่ขับรถ หรือใส่นอนเล่นมือถือก็ได้ครับ เสื้อพยุงหลังยี่ห้อ Healthy Plus สามารถปรับสรีระของคุณได้ทันทีจากคนหลังค่อม ปรับให้อกเชิด สามารถช่วยปรับบุคลิก เสริมความมั่นใจ แก้อาการปวดหลัง แก้ออฟฟิศซินโดรม เหมาะกับช่วง Work from Home Healthy Plus มี 5 ขนาด ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย ใช้งานง่ายๆ เพียงแค่ดึงสายทั้งสองข้างจากด้านหลัง และนำมาติดตีนตุ๊กแกข้างหน้า ตัวเสื้อทำมาจากเหล็กอย่างดี ไม่หักงอ แตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆ ที่ใช้พลาสติก สามารถใส่ใช้งานได้ทั้งวันไม่อึดอัด มีอากาศถ่ายเทสะดวก ออกแบบมาให้สามารถใส่เสื้อทับได้ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เสื้อพยุงหลังยี่ห้อ Healthy Plus ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 399 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน 2 วัน เก็บปลายทางทั่วประเทศ7 Home Zen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ